ครับตอนนี้ก็ผ่านไปแล้วถึง เจ็ดสิบหก part ครับ เอาล่ะ ไม่รู้ว่าผมจะเจอโปเกมอนในตำนานหรือเปล่าครับผม เอาเป็นว่าผมขอร้องเพลงเพลงนี้ให้กับตัวเองครับ ก็เป็นเพลงของพี่ตูนครับผม ชีวิตที่ยังสวยงามครับผม เอาท่อนเดียวพอ <laughs> จะยิ้มรับมันวันที่ใจอ่อนแอ แม้ทุกเรื่องราวมันยังเคยโหดร้ายสุดทุกที่เราพบผ่าน มันคือชีวิตของเรา แม้ถึงหัวใจที่ยังคงทรมาน แม้ว่าน้ำตายังไม่แห้งเหือดไปกอดไว้ทุกความมองมน ไม่ว่าจะร้ายดี ชีวิตยังคงสวยงาม พอพอท่อนเดียวพอ ก็ต้องปวดปวดหูกันไปเลยครับผม อ่ะ เดี๋ยว part นี้ก็ให้กำลังใจตัวเองไปแล้วนะครับ ก็ถึงทะเลทรายละ ถึง เจ็ดสิบหก part ครับ หายากจริงทะเลทรายครับผม อ่ะ ข้างหน้าเรามันเป็น อ่า ห้องผมมันเล็กอะเสียงมันก้องอะย้ายที่อะว่าพรุ่งนี้ย้าย ย้ายคอมไปไว้ข้างหน้าต่างแม่งเลยครับ ผมเอา อ่า เครื่องประดับออกนะ เดี๋ยวถ้าเจอโปเกมอนเนี่ยเห็นไหมมันสู้แล้วมันเด้งออกอะมันสู้ไม่จบอะแล้วถ้าเราสู้ไม่ไม่ไม่เสร็จทำไมมัน เออโอเคเหมือนเมื่อกี้อะมันมันสู้ไม่เสร็จละอ้าว อ่า ตรงนั้นครับ ไปครับผมไปไปน่าจะเจออะไรอยู่ครับ อย่า ไม่ได้แดกตัวหรอก ตรงกลางอย่าเหยียบเด็ดขาดครับ อ่าทำลายเรียบร้อยแล้วครับกับดัก โอ้ไดมอนด์ครับที่ขี่ม้า แต่ไม่มีม้าเกิดนะครับ เอ็มพาร่ครับ กระดูก เอ็มพาร่กระดูก กระดูกโมกครับ เอาทีทีไปด้วยครับ เผื่อยามขี้เกียจขุด เอาไปจุดระเบิดแม่งเลยครับ โอเค ปะปะขึ้นครับ เอ้ย นี่นี่นี่ยังยังยังเก็บไม่หมด อ่า ป่ะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค ทิ้งครับ ทรายเอามาทำมะเขืออะไรแย่ครับ อ่าไม่ได้เจออะไรเปล่าวะเนี่ย โอ้โห ตัวชาเบ็ด ไอตัวนี้ครับ เราจับกลายร่างเป็นไฟก้อนได้ครับ เอามาขี่ได้ไหม มาขี่ได้นะครับ เออ โอ้ อูฐทะเลทราย อ่า ไฟก้อนเกิดที่ทะเลทรายด้วยครับ เดี๋ยวเราจะจับไฟก้อนไปด้วยครับผม เราไม่ต้องจับร่างแรกมันไปนะ เสียเวลา เอาไฟก้อนเลยดีกว่าครับ มันมีท่า Earthquake ด้วยใช่ไหม โอ้โห แก๊ง แก๊งแม่ลูกอ่อนครับ พระเจ้าจอร์จ เจอแก๊งแม่ลูกอ่อนเข้าไปครับ อ่ะ ไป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  ตามหาดีกว่า เราขอโลดแถวน้ำก่อนครับ เผื่อเจอ อ่า ฮา ฮาคุริวเงี้ย ใช่ไหม ไม่ใช่ครับ เป็นฉลามเล็กครับ เสียงดังไปไหม เสียงเกมไม่ดังนะครับ ก็ผมเร่งลำโพงดังเอง เอ่อ เฮ้ย โปเกมอนเซ็นเตอร์ครับ ไปแวะก่อนดีกว่าครับ มีโปเกมอนเซ็นเตอร์ โอ้ มีของ มีของ อ่า นี่โลละ นี่โลลัน อ้าว ป๊าบ ดากอนเทลครับ ได้ท่าเฟสนะครับผม
Today I just feel like playing Minecraft.
ต้องใช้หินมูส โตนครับในการกลายร่างนิโด
I just wanna play all day.
นิโรรันให้กลายเป็นนิโดคิงครับ
Don't feel like going out at all,
โด คินโดคิน
so let me hit this with my all. 'Cause today I swear I'm just playing Minecraft.
โอเค ฮิวครับ
Uh, I'm gonna turn on my computer,
อ่ะ
click on my game, get me some sodas, put these creepers to shame.
ปะปะ ปะปะ เราขอ mark จุดไว้นะ
Nothing's gonna kill me today.
กดปุ่ม B ครับ ชื่อว่า
No, I try to build up my house up in a little hurry before my health bar gets stinking from me.
โปเกมอน
'Cause in this world, I'm the freaking man.
ในทะเล ทราย โอเค โปเกมอนเซ็นเตอร์
Oh, yes, I said it.
ในทะเลทราย
I said it. I said it 'cause I can.
ชื่อยาวมาก
Today I just feel like playing Minecraft.
เฮ้ย มัน มันเป็น
I just wanna play all day.
เป็นดินสูงเลยเ ฮ้ยไม่ใช่ว่ะ ไม่ใช่ดินสูงครับ
Don't feel like going out at all, so let Me up this with
มันคือ อะไร สิ่งก่อสร้างในเวอร์ชั่นใหม่เหรอ
I just feel like playing
อะไรวะ มันคืออะไร เดี๋ยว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 
Oh, playing
มันคืออะไร เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
I wake up, get me some diamonds.
เอาละครับผม
Is made out of iron, and I'm gonna scream.
โอ้ จุดเกิดนกในตำนานครับผม ดูลองดูก่อนครับ ว่าเป็นนกอะไรครับ
I bet Notch will be
โอ้ยกระตุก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 
never know I am.
สายฟ้าครับ
Oh yes, I
มันจุดเกิดนกสายฟ้าครับผม
said it, I said it, 'cause
อ่านกสายฟ้าครับ ตั้งแต่เวอร์ชั่น
I just feel
สาม สามขึ้นไปครับ จะไม่มีทางที่จะ spawn ได้ครับ ก็คือถ้าใครเจอคลิปใครที่มัน spawn ออกมาเนี่ย แล้วก็จับนะครับ แสดงว่าไอ้นั่นอะ แม่งไปเสกกันทีหลังนะครับ ถ้ามันจะมาจริงๆก็เป็นแบบนี้นะครับผม เนี่ยนะ เป็นแบบนี้นะครับ ต้องไปหาออฟมาครับผม เดี๋ยวผมขอ save ก่อนนะ save จุดไว้ครับ อ่า save waypoint สายฟ้า นกสายฟ้าผมร้อนเลย
Try not to get blown up.
นกสายฟ้านะ เดี๋ยวไปตีบอสได้เมื่อไหร่ เดี๋ยวมาเอาครับ นกสายฟ้าตัวนี้ครับ
Just feel like playing Minecraft. I just
บอสเหรอ แถวๆนี้น่าจะมีไหม
don't feel like going out at
เดี๋ยวก่อนครับ ผมขอถ่ายรูปลง Facebook ได้ไหม
my all.
โอ้
I swear I'm
ก่อนนับแสงมันไม่ค่อยจะดีอ่ะ
playing Minecraft.
เฮ้ย ให้เด็กๆทายเล่นครับผมว่านี่มันคืออะไร ก่อนปิดเมฆก่อน อ่า video setting ครับ อ๋อไป ถึงเมฆมันหายแต่เงามันก็ยังอยู่ครับ พระเจ้าจอร์จ โอ้มันเมฆนู่นเลยเมฆของมอสครับ ชิบหายละ แสง เมฆบัง เฮีย อ่าอ่าเนี่ยกำลังดีเลยครับ โห มีแสง set point ไว้ด้วย โอเคนี่นะ เปิบ เปิบ กำลังดีเลยครับ ไปโพสใน Facebook ครับผม เดี๋ยวรู้ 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 ก็กว่าจะหาออฟได้มันลำบากนะครับ ไม่รู้ไปหาที่ไหนด้วยครับ บอสนี่ไม่ยักเคยเจอเลยครับ ผมจะไปหาออฟมายังไงวะเนี่ย เอ้ยสไตล์ครับ ไม่รู้ละตัวนี้ เอาเป็นว่า ผมต้องเดินตามหาใช่ไหม เอาละเดี๋ยวผมต้องตามหาก่อนครับผมออฟใช่ไหมออฟนกสายฟ้าผม เป็นออฟนกสายฟ้าก็ต้องมีแร่สายฟ้าอยู่ด้วยแร่สายฟ้าหาไม่ยากครับ แร่สายฟ้าหาไม่ยาก เดี๋ยวไปขุดแถวนั้นก็น่าจะเจอครับผม แต่ปัญหาคือออฟเนี่ยหายากสุดครับ ชาโอบูครับ ชาโอ ชาโอบูชาโอบู มันจะกลายร่างเป็นแม็กโมต้าครับผม จับดีไหมจับ ไม่จับอะ Shadow Claw เฮ้ยจะเย็นแล้วเหรอ พระเจ้าเร็วมาก เราเจอเทรนเนอร์ครับ ท้าสู้เทรนเนอร์ดีกว่า Dragon Tail ได้ Blaze Powder มาครับ มา Flamethrower ดัก Shadow Claw Shadow Claw Shadow Claw อีกที่ Flamethrower Shadow Claw อีกทีนึง อ่า เรียบร้อยครับผมจากการเทรนเนอร์ทิ้ง อ้าว อยากสู้ใช่ไหม จัดให้ เอ้า ทำไมมันหนีอ่ะ อีกที ที อ๋อ powder ได้จากไอตัวนี้เลยครับ ง่ายดีเนาะ Blaze Powder กับอ่าลูกตา Ender หรือเรา อะไรอะ หมู่บ้านครับ ตกใจหมดครับ แสงมันโหดมากครับ เจอหมู่บ้าน เอ็น พี ซี ครับผม เฮ้ย มีเนื้อกินแล้วนี่ ได้จากตัวอะไรวะ สเต็กครับ ได้จากไออูฐนั่นใช่ไหม โอ้มีบ่อน้ำด้วยครับ บ่อน้ำ cobblestone ครับผม เฮ้ยมีบ้านหลังเดียวอะ คือ เอ บี ซี แกทำบ้านแกทำบ้านหลังเดียวใช่ไหม อ่า เอ็มเพลแลกเสื้อครับผม คนนี้ล่ะ โอ้หวานเอ็นชาร์ครับ แตงโมครับผม แตงโมลูกโตๆใหญ่ๆ แตงโม แตงโม แตงไทย ไม่มีอะไรครับ จัดให้เลยไหม เอ บี ซี ตบหน้าไม่ครับ จัดไหม <laughs> มันอะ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 ไรมันวะ เฮ้ย อิบบี้ครับผม อิบบี้ไปเล่น ดอท เอ ครับ เหมือนยั่วให้เราไปเล่น ดอท เอ ด้วยอะ นกสายฟ้าครับผม ผมจะต้องตามหาบอสให้เจอก่อนครับช่วงนี้ครับ บอส กลางคืนดูยากด้วยครับ เออ ไฟมีไหนวะ อ่า เรามีไฟครับ มา ฮาคุริว Thunder Wave เปลี่ยนครับ เป็น อ่า นี่ครับ เอามาเลย Flamethrower ไปครับ ลิซดอน Flamethrower โปเกมอนเซ็นเตอร์ในทะเลทราย ไม่ถึง ไม่ถึงทะเลทรายอ่ะ ไอตัวนี้มัน drop สเต็กกับผงไฟครับ ตีมาเยอะครับ Shadow Claw เนี่ยได้ผงไฟสองอันครับ เออ ถ้า หิวเมื่อไหร่ก็แวะมาไอตัวนี้เลยครับ Shadow Claw นี่ได้สองสเต็กครับ ตัวอะไรเนี่ย ไอตัวนี้ไม่รู้จะเก่งหรือเปล่าครับ ผมเก็บบอลไว้จับเทพอ่ะ อีกทีครับ ไม่ drop ของด้วยครับ อะไรวะ มันหนีได้ด้วยอ่ะ ฮะ ที โอเคเรียบร้อยครับ โอ้แถวๆนี้เป็นโปเกมอนธาตุไฟล้วนๆเลยครับ เนาะเก็บเวลอ่ากิราดอสครับ นั่นธาตุน้ำครับ กาดีเลี้ยงดีไหมเพราะเรามีลิซาดอนแล้วอ่ะ ไม่อยากเลี้ยงธาตุไฟอีกแล้วครับ มันลำบากครับที่จะเลี้ยงครับ เอ่อตอนนี้เลี้ยงธาตุน้ำให้ดีก่อนครับผมตอนนี้ กิราดอสยังไม่มีท่าอควาเทลเลยครับ เราไปหาท่าอควาเทลจากไหนวะ หรือว่าเท่าไหร่ได้ไม่รู้ครับใครรู้บอกด้วย อ่ะนี่ครับไอแฟง ไอแฟง ฟูลอินเวนทอรี่ งานเข้าครับ Inventory full ครับ อ่า โอเค ครบป่ะ